สุดยอดคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ของวันที่ 17 ธันวาคมถึง 23 ธันวาคมนะ อาจารย์เตรียมไว้ให้ 6 ลัคนาเหมือนเดิมนะแต่จะพูดแบบไม่เรียงนะที่พูดก็ดีหมดนะทั้ง 6 ลัคนานี้ ลัคนาที่ 1 ลัคนา มังกร นะสัปดาห์นี้ถือว่าชาวมังกรนี่นะโอ้โห สบายอกสบายใจนะมีโอกาสดีๆมากมายนะโดดเด่นทั้งในเรื่องการงานโชคลาภและการเงินนะครับอันนี้เลยยกให้สัปดาห์นี้ถือเป็นอันดับหนึ่งไปก่อนนะ ลัคนาที่2นะครับลัคนากุม ชาวลัคนากุมเนี่ยนะก็ถือว่าโดดเด่นมากเลยนะเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์ก็เป็นเจ้าเรือนปัตตนิโคจรเป็นเทวีโชคในเรือนลาภะนะ นั่นหมายถึงจะได้รับโอกาสได้รับการสนับสนุนจาก พี่น้อง พวกพ้องบริวารทั้งหลายมาเกื้อกูลเรานะมาเกื้อกูลดีมากเลยนะบางคนต้องเดินทางต้องอะไรต่างๆก็จะมีคนคอยช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ลัคนาที่3ลัคนาสิงห์ นะ ชาวลัคนาสิงห์เนี่ยด้วยความที่ดาวประจำตัวเลยนะคือดาวอาทิตย์ย้ายราศีตั้งแต่ต้นสัปดาห์วันที่17ย้ายเสร็จได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคเลยนะฉะนั้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเทวีโชคนี่ก็น้องราชาโชคเลย ราชาโชคหมายถึงโชคอย่างพระราชาเลยโอ้โหได้ทุกอย่างชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ถ้าเป็นเทวีก็ เป็นโชคอย่างราชินีเลยนะอันนี้ก็มีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้ดีทีเดียวนะ
พิธีพิเศษส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พิธีผูกดวงมหาฤกษ์ตัดเคราะห์หนุนดวง ส่งเสริมชะตาเร่งโชคลาภและความสำเร็จที่ปรารถนา เสริมอำนาจวาสนาบารมี พร้อมลำดับขั้นตอนพิธีตัดเคราะห์ต่อชะตา ขอขมากรรม ขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ส่งเสริมวาสนา เร่งความสำเร็จ พลิกดวงชะตา เปิดทางให้พบเจอตัวช่วย ผู้อุปถัมภ์นำพาสู่ความสำเร็จที่ปรารถนา พร้อมบทสวดพุทธคุณที่เข้มขลัง และมหาฤกษ์พิธีหนุนดวงเฉพาะบุคคล ในชุดประกอบไปด้วย เทียนมหาฤกษ์สะเดาะเคราะห์ เทียนมหาฤกษ์บารมี เทียนมหาฤกษ์โชคลาภโภคทรัพย์ และเทียนชัยมหาฤกษ์ราชาเจ้าทรัพย์ ทำพิธี2ครั้งในปี 2566 และปี 2567 ตามวันเวลามหาฤกษ์มงคลราชาเจ้าทรัพย์ที่กำหนดให้ ด้วยการผูกดวงชะตาวางลัคนาเฉพาะบุคคล สนใจติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086-336-6390
เอาต่อไปนะครับ ลัคนาตุล ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะถือว่าโดดเด่นเลยดาวประจำตัวก็ยังเป็นเกษตราธิบดีนะดาวพฤหัสก็ยังเล็งดวงชะตาอีกต่างหากดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนลาภะนะ มาโคจรได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะโดดเด่นมากปลายสัปดาห์ดาวพุธเดินหน้าอีกนะจะส่งผลให้ชาวลัคนาตุลเนี่ย เหมือนได้เกิดใหม่เหมือนมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตเกิดความโล่งอกโล่งใจเกิดความสบายอกสบายใจนะอันเนี้ยมันจะส่งผลแบบนี้นะบางคนได้เดินทางบางคนได้ย้ายถิ่นอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเป็นเทวีโชคในเรือนสัจชะนะใครค้าขายก็ให้พูดเยอะๆสื่อสารดีๆไปเยี่ยมลูกค้าจะสำเร็จสมปรารถนาโดยง่ายนะครับ ลัคนาที่5ครับ ลัคนามีนนะ ชาวมีนเนี่ยนะ ถือว่า สัปดาห์นี้เป็นต้นไปจะคลายจากความกังวล บุญกุศลหนุนนำนะสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นในดวงชะตาโดยเฉพาะเรื่องการงาน นะเพราะว่าดาวอาทิตย์เข้าสู่ตำแหน่งเทวีโชคในเรือนการงานแล้วงานจะส่งผลให้เป็นเม็ดเงินนะยิ่งพอปลายปีอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเลย พอตั้งแต่มกรากุมภามีนา67เป็นต้นไปนี้เงินไหลมาเทมาเลยนะชาวมีนเนี่ยเตรียมตัวให้ดีนะ ลัคนาสุดท้ายครับ ลัคนาที่6ลัคนาธนูนะ ชาวธนูก็ถือว่ามีอิทธิพลของดาวอาทิตย์มากุมลัคนาตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะเนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะสุภะก็หมายถึงความสุขความสำเร็จความสมบูรณ์ความบริบูรณ์นะมากุมลัคนาและเป็นเทวีโชคนะมันจะมีสิ่งดีๆได้รับการสนับสนุนได้รับการเกื้อกูลอะไรโอ้โหมามีแต่ดีๆอ่ะนะสบายอกสบายใจกันเลยทีเดียวนะครับ
โฉลกมังกรทองต้อนรับความสำเร็จปี 2567 โฉลกบุคคลเป็นศาสตร์วิชามีมาแต่โบราณ เป็นการบอกถึงลักษณะที่ดีของแต่ละบุคคล โฉลกที่ดีจะเสริมดวงให้สำเร็จสมปรารถนาทุกด้าน ชื่อ นามสกุล เลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เบอร์โทรศัพท์ อักษรพยัญชนะต่างๆ ในชื่อบริษัท ชื่อสินค้า สีสัญลักษณ์ลายเส้น ลายเซ็น เซ็นให้ถูกโฉลกจากเงินล้านได้ง่ายๆ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด ต้องแก้ไขให้ถูกโฉลก โฉลกมังกรทอง ศาสตร์วิชาลี้ลับชั้นสูง ช่วยคุณได้ เริ่มต้นตรวจสอบแก้ไขโฉลกตั้งแต่วันนี้ เตรียมพร้อมรับสิ่งดีๆตลอดปี 2567 รีบจองด่วนจำนวนจำกัด ติดต่อได้ที่ Line @OpenDown หรือที่เบอร์ 086 336 6390